สบายดีพี่น้องสบายดี สบายดียามเช้าๆตะเว็นกำลังสิขึ้นพี่น้อง มื้อนี้ก็วันอาทิตย์แม่ลิงลงมาขายของ ลงมาขายน้ำคือเก่าเนาะตื่นตั้งแต่ตี 3พี่น้องเอ้ย ตื่นตั้งแต่ตี 3ขายน้ำกาแฟชาเขียว เพื่อเฮ็ดอิหยังแล้วก็สวยพี่น้องเอ้ยบ่ลุงพุงผัวเนาะผู้เดียว เพื่อต้มน้ำต้มหยังแล้ว โหทั้ง ผักทั้งปิ้งไก่เต็มมาแต่ละเทื่อแม่ลิงก็บ่ได้เลาะเนาะ คันลงมาขายของแม่ลิงบ่ได้เลาะเลย หาก็ได้ขายสองแก้วพี่น้องมื้อนี้คือเงียบแท้วันอาทิตย์ตรงกับวันพระใหญ่วันศีล โอ้ยบ่มีฮอดคนสิย่างพี่น้องเอ้ยมาหยอดมาแหย่น วัดหมด แม่ลิงก็ขึ้นแต่ขายของนี่ก็สิไปวัดเนาะ สวยจั่งสิมาขนข้าวพี่น้อง โอ้ย สวยแหละคนก็ยังบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ว่าบ่หลายปานใดมื้อนี้ บางคนก็บ่ทันแล้วเกี่ยวข้าวบางคนก็บ่ทันได้หยังเนาะ ก็เลยบ่หลาย ตะเว็นเริ่มส่องแล้วตะเว็นขึ้น ตะเว็นขึ้นเริ่มส่อง แล้วแล้วพี่น้องเก็บเครื่องเก็บของขึ้นแล้วเรียบร้อยแม่ลิงก็ไปซื้อ ตะกร้ากับซี้นหมูหมักม่วง อันนี้มาไว้ใส่เสื้อผ้าลิงๆกับมีบุญ คนบ่หลายอาทิตย์นี้พี่น้องตลาดวายแล้วแดดก็แดด ลิงก็สิพาออกไปหาแก่ข้าวเนาะเพราะว่าสีข้าวแต่เมื่อคืนนี้ บ่รู้ว่าสิได้จักสอบ สบายดีอีกรอบพี่น้องสบายดีขึ้นมาแต่ตลาดแล้ว ขึ้นมาแต่ตลาดแล้วจ้า มาเพราะบ่เห็นไผอยู่เรือนจักคนพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ลงวัด ลงไปใส่บาตรกับมีบุญพู้น เอามีบุญไปนำบ่หรือจั่งใด ไปเบิ่งลูกก่อนเด้อแต่เก่าถ้าแม่บ่ปะนะ ถ้าแม่อยากไปใส่บาตรแฮงเอาหลานลงนำพี่น้อง เพิ่นเอาหลานไปนำ มาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่ มื้อนี้คนเงียบเหงา เงียบเหงาเศร้าสอย วันนั้นตรงกับวันศีลแล้วก็ไผก็ยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเมา แม่เลี้ยงก็ท่าเฒ่าแม่ขึ้นมาจั่งสิออกไปหาแก่ข้าวพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้เด้อว่า ข้าวสิได้เท่าใดเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้แม่ลิงมาก่อน ลุ้นอยู่คือกัน ว่าสิสามโตตรงบ่ <laughs> สิสามโตตรงบ่หรือจั่งใด ลุ้นอยู่จ้า ลุ้น ลุ้น ลุ้นอยู่ เจ็ด แปด ได้ 800 900 น้องได้ 900 กับ 50 พัน ได้ 900 กับ 50 พัน 900 นี่มีเงินเหรียญนำ พอลงอยู่เลยพี่น้อง ได้ 900 อุ๊ย ดีใจ ดีใจสุดๆ เลยได้ 900 ขนาดบ่มีคนนะนี่พี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้ขาย มาขายช่วงสวยๆ ตะเว็นออก จั่งได้ขาย ตอนแรกนะเงียบเงียบ เงียบจนคุมให้เขาเจ้าซอย ซอยแน่ซอยแน่ แบบว่าเอามานให้แน่หั้นนะพี่น้อง เอาแม่เฮงให้แน่ แล้วเจ้าก็มาให้แม่เฮงแล้วก็มานบัดนี้ ได้แม่เฮงแล้วก็มาน แม่ลิงสิลงจัก ลง โฮมไว้จัก3 ทิศนี่แม่ลิงสิบ่ได้ไดใหม่บ่เนาะพี่น้อง ไดแม่ลิงก็มาเซตสะละหง่อง มีแต่แนว ประกอบ ไดนะเซตเรียบร้อย สิได้เปลี่ยนไดใหม่ จะให้สร้างมาเบิ่ง ดึงขึ้น ให้สร้างมาดึงขึ้น แล้วก็เปลี่ยน ถ้าบ่มีไดนี่ตายโลดแม่ พี่น้องเอ้ย เครื่องปลูกแม่ลิงตายแท้ๆ บ่ได้ย่างแท้ๆเครื่องปลูกข่อย เพราะว่าแล้วข้าวนี่ก็สิออกไปหด อันต้นมะพร้าวต้นอัน หมากม่วงต้นหมากอิหยังหั้นเนาะ จั่งซั้นละตายแท้ๆบ่มีน้ำหดนี่ แม่ลิงว่าสิใส่ท่อสิพังท่ออยู่ อุ้ยทางเงินทอนพี่น้องทางเงินทอนเงินหยัง ดีใจจ้ะ เอาไว้ต้อนเท่าแม่ เอาไว้ต้อนเท่าแม่ก่อน เอาไว้ต้อนเท่าแม่ก่อนนะ เท่าแม่ลงแลฮุบลงลายเนาะพี่น้องบ่จักเสื้อผ้าบ่จักหยังบ่ลงพุงพัว แม่ลิงเลยว่ามันยาก อัน ข่อยสิลงขายข่อยสิลงขายน้ำแต่เสื้อผ้าอิหยังแม่ลิงก็บ่ได้เอาลงดอกเพราะว่า เบิ่งบ่ทันเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ยังเบิ่งบ่ทันเวลาแบบลูกค้ามาพร้อมกันปุ๊บทีเดียวนะบ่จักอยากเฮ็ดให้ไผก่อน <laughs> มันบ่ทัน ก็เลยเสื้อผ้าน่ะบ่ได้เอาลงเลย เอาลงแต่น้ำ ของก็ยังเต็มท้ายรถพู้น มาแล้วก็ไขเฮือน มีบุญ ถ้าแม่ได้จังอุ้มมีบุญลงได้เนาะ ล้อก็บ่ได้เอาลง วันนี้แม่ลิงก็สิขอลาเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อแม่ลิงสิพาออกไปแก่ข้าว สิพาออกไปแก่ข้าวอันสงสัยสิทัดลงเรามาแก่นั่นแหละ เพราะว่าอันแม่ลิงนะให้ไอ้สิทัดน่ะมาซอยเนาะของเราว่า แล้วแล้วบ่เขาตอนแรกแม่ลิงว่าเหมาเนาะทีนี้มันบ่ได้เหมา บ่มีผู้มาเฮ็ด แล้วเพิ่นว่า สิมาซอยแต่กี้เพราะว่าเหมาแล้วก็บ่ได้มา บัดนี้ว่าบ่มีผู้เฮ็ดแล้วก็มาซอยก็ต่างซอยต่างเหมาต่างอันกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง แม่ลิงก็ให้เพิ่น หาหมู่มามัดมาขนมาหยัง แล้วก็ ให้อัน ค่าน้ำมันเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ต่างมาซอยเพิ่นว่า มาก็มาทั้งอัน บักหำเนาะมาทั้งลูกทั้งเมียโอ้ยว่ามาฮุบหอบมาซอยแม่ลิงก็ดีใจสุดๆขอบใจหลายๆเด้อเนาะ แต่ก็นี่แหละมื้อนี้แหละสิมาขนขึ้นเล้ามาขนเข้าเรือนเพราะว่าแม่ลิงน่ะสิเอาไว้ในเรือน ทั้งรถไถรถหยังเลยสิไปแก่แหน่ จักสิได้จักสอบ กระบะก็จักสิได้จักกระสอบ สิได้ใช้รถขายอันไถนำแล้วกระบะแม่ลิงนำเนาะ มาฮอดนี้ก็ขอลาเด้อสบายดีสบายดี บ๊ายบาย แน่ ลงวัดเสยบ่ โอ้ยนั่นนี่ก็ลงทำบุญนำหมู่บ่เดี๋ยวนี้
ลงกันใส่บาตรสบายดีพี่น้องพาน้องมีบุญลงใส่บาตรมื้อนี้
โจกขึ้นเลยบ่ นั่นนี่ก็ลงทำบุญบ่กึกกากกึกกากนี่ฮะโอ้ยมาบ่เห็นไผเข้าเฮือนก็บ่ได้
ลงวัด
เด้อเด้อ
ใส่บาตรกับน้องมีบุญกับไอ้ลิง
สั่งเด้ สั่งเด้ สั่งมาเด้ โอ้รวยโอ้รวยอยู่ หามนี่นี่นี่ลูกนี่ นี่ไง
น่าน ได้เงินแล้วเนาะบักคำก็ไปทำบุญได้เงินได้เนาะแม่คันได้เงินบักคำลงทำบุญเนาะ
นี่ไง
น่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
น่าน
ยเฮ้ยดึงจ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 ึง
ลงไปก็บ่ได้ใหายได้
ไผอุ้ม
แม่ทันรถ กินนมบ่
หิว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 แล้วเว้ยหิวแล้วเว้ย ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายด
สบายดี
ี
พี่น้อง